สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียร พระกริ่งไพรีพินาศ 68 ครั้งที่ 30 ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 รหัสสุรบดินทร์ 2142 ครับ ตั้งจิตระลึกภายในเห็นภาพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานของเรา คนที่หนึ่ง เราจะนึกแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามาก มีพระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นมาก และทรงมีพระทัยบริสุทธิ์ คนที่สอง ระลึกถึงคำสอนต่างๆ เป็นแต่เราปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ คนที่สาม ระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เป็นครั้งที่ 30 ที่ข้าพเจ้านายสังวาล ขวัญเท ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร ธรรมต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด <coughs> Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamānodāni pāramīhi ca dāsati, yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ name ratanabhūtasasīladiṭṭhaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtasavisūdhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā hi sīlamadhammataṃ savatthu sesabhūtaṃ, ayo yāyuttassa gaṇogayo gavasapavataṃ, asmiṃ tayāhipi tattejeva yathā tiṭṭhite, ekaṃ vinā tattha tarasāmanā adhava soke kadāci ca cire tapā pubbe takkhabhiraye visamayaṃ iti buddhasatthaṃ viññūhi patiṭṭhitā janehi vācā ยะรูปัง โลกะหิ เกจิหิติ ตักขะจตุราสียัง เกสัจจิสุทาวสุทิติตัง นากายะตยามหานิเทวสวัตยะสุวสวะคตปิสุมาสัสตังมานิสิสุทัตถปัสสถานังปุญญาติติธรรมนุสาสมัตตระปุญญาปูมังทุกขังปมุจจตมุขะสรณังคตนังภูเชรมสุปรมัยอภิวภูเชนายังยังนิพาราสจิกิริยายุปนิสายะทังสมากิเรสมาโสธนาสิทธิยาสมา ถูเหตถากกุสะเรหุปัสสะเวนิยังสมิหังจะปีสารนังคาเมยะ เมวะตถาหิตังตริตนังสารนังคตะหะ ละติทิวาลนังเสสุสมัสสาวนาปูเชมะจะปิสมตังสุปัสสานานิจิตตตถานุปัสสิจา วิยาสุธารัตนังจะปุเยนะตัสสะสุกะเตนะสุขีภวะหุเตสมาตัสสะจะถาวทาปิสุวัติหนตุโยจัตถธรรมวิรายังหิปรมังพุโตโลกุตราภิสมโยนิวัชโตสุปัสสโคโตสัปปริวายาสามยะอายาปิโยโหติสัคตเตปริจิตโตสุขปัสสะทาคโร โยจกุมาโมหะปราปทัตโตสัมมาวาตุโต พุทโธสุขโตวิมุตโตสาระสัพพสานิวรวัจโตปฏิเสเขมัคคราชตวะวะเนยะทังระระ ตังศีลสานามามิโลกัสสนากัสสยบิยาวายะกัจจตันเตชะสะเตสิติยาโหติสัพพะเรตาวินาสเมนตุธรรมะสะธรรมโยวิวยายาสาธุตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิขมังนิยามิโกธรรมะทารวัฏฐะธีราสตวะโหสติกาโรสุติวโนธรรมวรัตนังศิรสนามามินะโมปรมากุปะสมัตตานังตันเตชะสะเตสิติยาโหติสัพพะราจาวินาสเมนตุธรรมเสนาสุขานาตุโมโคชยะโลกัสสะปุปิปาปุเก กิเลสเสตาสัตโตสยสิทธิตินิโยสโชโกจะ สักวะธัมมังพิจทังกโรติสักวรัตนาศิรสนามามิพุทธานุภา พุทธังสเมสีระทิฏฐิตเตชะสะเตสิทธิยาโหตุสัพพะราจาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมังสวะสักขตเตเชนะตันเตชะทานะโมมหาสมัทธาภิวิสุทธิสสิรติโนนะโมโอทนมัตตยรัตถสีลสารัตนาตัสสะสาธุนะโมทโอตมัตตัสสะตัสสะวิทุสัตตมยปินะโมการปภะเวนะวิคาชตุอุปมัทวีนะโมการนุภาเวนะสาธุ สุวัติหุตุสัพพทานะโมการสาเตชะสาวิวัฏาหิ โหมิเตชะวา เอวเม สุตัง เอกสมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุมหามเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิปัจจตเมหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพวะระหังเตหิ สัสสิจโรคาตตุหิเต เยวุเนนะปะนะติโหนติภควตานังทัสสนยังภิกขุสังฆจา อัตโขจตุนังสัทธุวาสกายิกานังเทวนาเอตตาวะอายโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุมหามเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสิทธิปัจจตเมหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโรคทัตหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาภควตานังทัสสนยังภิกขุสังฆจายานุนะเนยปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยนะมะปุปสามิตวาภควันโตสติเกปัจเจคาถาพยสามาติอัตโขตาเทวตาสะ สยาทปีนามาภารวะปุริสิโสสมัสสเจตวะพหังปเนยะปริสตังวาพหังธรรมิชะเสยะเอวเมสาวะสุวัทวะเสสุเทวสุอัตระหิตาภควันโตปุระโตปุตระหาสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอธิวาเสเอกมันตังทีตโขเอกเทวตาภควันโตสติเกเอมังคปัสสติทัตโยปริสมะเทวตากายมิกตาเอตวาหิอิธัมมิธัมมปัสสนาทักขิเนยวะอปราชิตวาสหเตอัตโขปราเทวตาภควันโตสิเกอิมังคปัสสิสัพพะโตปัสสตาสุสิตังสัตโรอุชุกัมมกาสุสารวัติมเนอิติคามาเนเหตวะอิทิยานิราคติวติตติอัตโขปราเทวตาภควันโตสิเกอิมังคปัสสิเชตวา ขีลังเชตวะกลิทังอิทิยังโอหันตเมจาเตจารติสุทาววิมารา จักขุมาตาสุทัตตาสุสุขติอัตโขปราเทวตาภควันโตสิเกอิมังคปาสิอาภาสิปิติจิทุทังสรนังคเตเชนะตเตระคุมิสวะปยภูมิปหาวายาอนุสันเทหังเทวยกาปริปูรสติติอัตโขภวาภิกขุอมันเตสีเยปุยนะภิกขเวอาเทสุอโลกทัสสุเทวตาสนิปติตาโหติภควตนังทัสนยังภิกขุสังฆจายเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตถาตนาหันโตสัมมาสัมพุทธาเปสัมมาภิกขวตนังเอตถาวะเยปเทวตาสนิปติตาอาเหสุเยยทัปปิมหังอัตระหิเยปิเตภิกขเวอสัจจิเกมหังสมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิภควตนังเอตถาวะเยนะเทวตาสนิปติตาภควตนังสัสนยังภิมหังเอตระหิอจิคีสามิภิกขเวเทวยกนานามามิเกตยิสามิภิกขเวเทวยกนานามามิเทสิสภิกขเวเทวยกนานามามิเทสิสมถะตาสุสังนามาสิกโรตังภวิสามิติเอวังภควโตภิกขุภควโตปัจโจสุโตภควาเอตถาวะโจจะ โลกามนุกัสสามิ ยันตุมายถาสิตาเยจิตตวิภรังหิตธรรมสังหิตาปุถุสีหวริสีรณาโลหมัสสะภิกาคุโนโมทารมนัสสาสีรถาปวิสนาหิสาพิญโยปเจเชตวาวเนกปิรวัตเปอตโตมัตยิสตาสวเกสารเตเทวกาภิกันเตวิจมัตถภิกขโวเตจะมัคคลุสตวาพุทธสารนัง ปุยานัง มานะมะนุสสะสานัง เอปิเกตสัทธัง สมหาสัตตะตังสัตตริงเอกาสมหัสสนังอนานาสุสมัสสมัทสุงเอปิเกตสมัทธังอิทิสาปตุ ตะหงสตะตะพังอภิญญาวิกิตุมาจักมาตโตมาตยิสมัตตาสารเนเทวกยาภิกันเตเทวจราภิกโวเตโยหังกิตยิสมิมิคลังยุปตันโสตัสสะหายาวะขาคุมากัปปิรวัตเวเอทิมันโตชิติมันโตวาระวโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนันสปินัง จัสหัสสะเมธามันตายะขามานาโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวาระวโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนัง สมิติง วนังสติคีราติหัสสะยะขามานาโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวาระวโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสปินังอิติเตโสหัสสะยะขามานาโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวาระวโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสปินังเวสามิตาปัสสตายะขามานาโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวาระวโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสปิวนังกุเปโรราชหิโกวิปัสสะนิเวสานังกุเปโรยะ ตหาสังยะขามานาปุเรสติกุเปโรชัยโกโสปะคาสามิจังวนังปุรมัจจติสังราชาตัทระโตปสิตติคาถาทานังอธิปติมหาราชายะโสปุตปิสัพพโวอิทัมมนามหัมปนายทิมันโตชิติมันโต วนาวัตโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวะนังทักขินันจติสังราชาวิโรหปสติภูกตานังอธิปติมหาราชายะโสปุตปิสัพพโวอิทัมมนามหัมปนา อิทิมันโตชิติมันโตวนาวัตโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวานังปฏิมันตติสังราชาภรูปัสสมิโขปัสสติทักขานังอธิปติมหาราชายะโสปุตปิสัพพโวอิทัมมนามหัมปนาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวัตโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวานังอุตรมัจจติสังราชากุเวโรปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายะโสปุตปิสัพพโวอิทัมนามามหัมปนาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวัตโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสมิตินังปุรมัจจติสังรัตรัตโตทักขิเนวโรโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสังทันทรมนาทัตถสุวางาเนกปิรวัตเวเตสังมยาวิโนโรทาสาอัตภูวิหจิกาสัทธามยาวิเกตุวิพุตุวิพุตวิจุโตสหธรรมเทโนตจักนิมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยตเทวสุโตตตัมปะตมิงตเตตเสโนโคตโพนโรชาสโนสโพ อาคูปเจเวสิโกเทเวติภรโยสุริยวชัสสะเอตจเยสจราชโนคัตภะสหราชุภิโมทารมนาภิกมุภิกุนังเพียอาตภูนาสัพพรานาคาเวสวรานาสัสตกากัมภรานาสตะ อาคูปริยานาคาสายาติปิยานุปัตตรัตถาจะอาคูราชายาสสิโนเอวโนราคโชโปโสกะภาปัสสมิติงวนังเยรคันนาเชสมิตาวรังติกาทิชาปคีวิสุทธิจักขุเวรยสาเตจวรมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตเชนะวนังกภิยตถานาคาราชาเยภาสิสุปัญญโตเขมากาสีพุทโธสหยิวาจาหิอุปชยสานาคาสุปนาสรมาสังคมพุทธาชิตวาวชิตรัตเทเวสัทธมาสุสราสิตาภระโตวัสเสเตโตสติอิทิมโตยสสิโนการกัญชามหาสัพพิสมาอสุราทัตถาเสวคาวสิตุติจุสติจปมาโท มนุสสจิตหาจัตสะปริปุตตานังสัพเพวโรกามะแกงเมหิเตวาภรัตนังมหุปัฏฐะทัคคารมุงพยสัจเตภัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวโยตาคังวารุณังพระเทวโสสนามยสาสหเมตตากรุณากายกาตตะคูเทวายสัสสิโนตัสเสตตะกยตเปมานะตุชิโนอิทิมันโตจิเตมโตวะโตยสัสสิโนมรัมนาอภิกมุมภิกุณังเสปติงวะนางอิตมาตติสัง ทัสเสตตะกยตเปมันตุโนอิทิมันโตจิติมโตวะนะโตยสัสสิโนมรัมนาอภิกมุมภิกุณังปิโนเวตุจะเทวาสิริจะอตมิจะเทว จัตสุปนิเทวาจตุมาภูปุจิตาสุริยรูปเทเวสุริยสัพภูปุริกิตาตคาตินิปริติตาตาทุคุวัฏเวสเตวนุสนาวัสโนเสโทสวะสมัยปุริทัตโตสัสเสกายตเปตามตุชิโนอิทิมตุชิติโตวนะมโตเยสสิโนปทมนาภิกมุภิกขุนังสปินิวาอาทคูสหภูเทวาชาระเมกาสติภาวาอาทริสตติเจรโยชาอุมาปุปนิสาวะเมสหธรรมจะอุติตาจะอเนชกาสุริยรุจิราตะคูตะคูวัสเวเสโนสัจเสสัจกายสเปมนโตชิโนอิทิมโตชิติมันโตนโตเยสสิโนมรัมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตาปฏิจิตาปฏิจิกาตะคูตะคูปโมตุจิกาตะคูหรโยเทวายจริโตสิโนปัคลังปัตตคาอัตคูทหายาสัสสิโนตัสเสกายสเปมนัตวชิโนอิทิมันโตชิติมโตวนัมโตยสัสสิโนมรัมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวนังสกูอรุณาอรุณาตะคูเวสกาสหปโหคาตหาปโมคาอัตคูเวจตคนาสมตตามหารักขสนามิสกยาจยสิโนธามยาตภคาปัจจุโมโรสัพพิตาปวิสติทัตเตตกยตเปมนัตวชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานัโตยสัสสิโนมรัมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวนังเทมยาติจายามาตถากากายสัสสิโนทัตปิทัตกา รามเสถาทิโชตนมนาตถากสวานิวรมาติโนอัตคูตคูปริมิตาตาเตเสตตกยตเปมนัตวชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานัโตยสัสสิโนมรัมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวนัง สัจเจเทวกายาสเพมนัตโตชิโนมนันมเยอากชุนเยจันเยสิติตสหปวุตตชิสิขีรัง โอคติคณมนัสวังทักขิโมหตรานาคังสัตวาวสัจติตังสุภมรปโตจะปุตตังอิทิมโตยตหาปรัตตามกิโชโกจะจโรปกสมิติงวนังสาสภวโรกนังมหาสัพพมปีภูตติอุปนมันโยชุติมันโตนัมพิวัสยาสโสตัเตเจกายวิมาตตะคูปัจเวเตสวัติโตเตเสภะชะโตตะคูวริวิตโตปริสุตโตเตจัสสะภเวอภิกาเตสุเทเตเปตปะมะเกปรัสนาภิกาตุมิมิสกายมิตเตอัตถะปรัทังยะตาเมขะนภัทธมุโวสมันตาตวริมัตเรเทมโรมุจิตเทโกตินังอิติตตามหันปัสสิโนกามาเสนัง อเปยมนิปริมาตาปรมัสจจาสารกังกตวานะเคระวนังยถาปวุชโกเมโกตถานวยโตสุวิชโกตถโต ปวัฏฐวติสุทวัสสมยังวัสเสวเตตโตอมชตายสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวมาระเสนาภิกติวิตรวสาภิกขโว เตจรวังกลุงสุตวาพุทธศาสนาอนุวิรติปกมุงนวรมสัพพิตาจโยสเพวิราชตคมาพยติตายะสสิโนโมตติสหภูเตหิสาวกาเตเชนะมุสตติเยเสเวนะสมาทารังนาทิทิทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปุถิรูปัทวสโวเตปุเพตตกยุตตตถปรมินิปาเอตมังคารมุตตมังพาหุสัจจานุสัพปัจจยสาวิรยโยจะสุวสิโนสุภวิสตาจยาวาจาเอตมังคารมุตตมังธรรมติปุตตามุทานังอปุตตรปัทรสะสหโหนมโนกังสระจักกมัสสะเอตมังคารมุตตมังธรรมานะจะธรรมจริยันจะเทยังมัทเทยันจะอสหังอนาวชินากามันนิมะเอมาตมังคารมุตตมังอาตารติวรติปาปามัจจปนาจาพัญโยอุปกิโตจะธัมเมสุจักขารมุตตมังคโรโหจานิคโตจะชุตเตนติจะอัตนัญยุตตาคาเรเทธรรมนาสวนาเอตมังคารมุตตมัง ขันติจัตวโสตาสมัสันตาทัสเสเตคาเรเทธรรมรสักกชาเอตมังคารมุตตมังตปาโอจะพมจาริยานังอริยวสัจจา นังตันทาสนานิพาราชกิริยาเอตมังคารมุตตมังปุตตสันโลกาตถเมหิกตาชายสา โลกาวิรัชมาเอตมังคารมุตตมังอาตระทิสานิกตวาสัพพัทรปริชิตาสัพพัตตาโสติคาชาติตเตชะสังฆสมุตตมันติยากิจิวิตติสรวะหุรังวาสกิสุวิหยะตระตนิตังนะโมสัมมาสัตถิตตาวะคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัจเจนะสุวัติโหตกายวิราคังอรมตังปณิตังยะตาคัสสกยมุนิตมหิโตเนตเมนะสหติกินจิตเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยันพุทธเสโตปริวัติยีสุจิสมาธิธาราวรติญาณมโหตสมาธินาเตนะนาสมโนนะเจจติตัมปิตเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุวิคาอัตตสังสัสสะปัจจตริเอตนิยุคานิโหติเตตะเกเนยะสุขาวรตสวกาเสตตะโพธินามานาภานังปราณิตัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัฏนะสุวัติโหตุเยสัพยุตตานัมสสัทธวะเหนะนิปกมิโนโคตสมาสีระหิเตตมาปตาเอตมาวิคหาสัทธาวิมุตตปิวุตต พุชนามนาอิทัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัจนะสุวัติโหตุเยนะปุรานังวรังสันตังสัพพังวิรัจจิตายะยิเกภวิสัมมติเทระพิชาอิโรวหิจัตถานิปัสสติเทระยะถายัมปิโทโปอิทัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัจนะสุวัติโหตุ อัตตาเทวาชิตังเสยยะจาวยังอันตริปชาตเทวตสัพพภูสานิจวสัญญาวจิจิโรเอวทัทโวกัตถโพนาโรสหพมโรหิตังปริชิตังจาริยวาชาปุรุปัสสะ คติโนภาวิสตติตังเตนะภควตตาชาตนะปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทธานะเอตันตุเหมาอนุสเวนะสนามาปรมัตตาปรายพยวาลิติกยปฏิจัตสัพพตหานะเหนะมาตะคุเหตุมานะยะขะเหนะรากาปริปติจักเกนะมัทิติชอชิกิตยานะปราปุระสปตยะมาสมโนคาลุรายวัตถุเตเหตระมันรวาชายนะยะถาอิเมธัมมะ อกุศลาอิเมธัมมาสวัชาอิเมธัมมาวิยุคาหิรตาอิเมธัมมาวาสัมมาสมาธินาหิรัตยะอิตยะสวัตติอัตถตุมเหปัจเจยะถายะถาตุมเหยะตรวนาสวัตยะอิเมธัมเมสกุสลาอิเมธัมมา นวสัมปชาอิเมธัมมาวิยุปัสสทาเทวรัธรรมสตาสมัติตาหิตายะสุขายะสวัตติอายะถาตุมเห อุปสมปัชวิระหะยะถาติ อุปนิยวติชีวมปยุตังสรุปนิสัสตาสติตนาเนตปริย มรเนปะเขเวโนโหจนนิกายมิสัทธาปวิสคมินิอุปนิยคติชีวตานาปยังอุปสมิชิตาวนาปฏิตยังเอตพยังวรมังเปขะมโนสักกิมิสามะกะเหระสติภโคโยตกยะโสวจาอุทัสสเทตาตถาสปเตสุขยะมิติยาชีวนังโมกรุปโตปุเตรังธรรมวเหรคติธรรมจารินังธรรมังสุขิโนสุขวะมนาหิตา เอธานิสังโสธัมเมสุจิตเนนะทุคติงสุขจา ธรรมจาริสัพเพสังขาราอนิจจาสติยถาปัสสติยสติอัตานิภรติทุกิเอสมังคโคสุวิทยาสัพเพสังขาราทุกขกิตายถาปัจจยถาปัตติเอตังนิพพาติตทุเกเอสมังโคสุวิทยาสัพเพธัมมาอนัตตาเยถาปวชานิพติยถานิพสติทุเขอริยสมังโคสุวิทยา อัปปมันทัฏฐานิเกอิตระยมะอัตตปุติจาเอตทวยะ เมทวีอัตตคมยาอปรมกังพระหุสวานายติยาทาวานินิกัจจมาดรุ มะคุมะลุขเชตวานิมนุสาพยตสิตาเมตโคสมนังเขมังเนตังสรมณมุตตมังเอตระมนะสักมาสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมจาริสัมมคจารังสนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมปชยายะสัจติทุกขังทุกขตปปรังทุกขังสมัจติตากามังกริยสัตตังอิคัง ทุกขุปัสสะระมคามีนาเอตมังสังวังเฮตังมังสรนังคุตมังเอตังสรมะคปพุทธตคาปุมุจจติ Atītaṃ nānvāgameyya, dhammaṃ paṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอดีต สิ่งที่ยังไม่ถึง ที่ยังไม่ถึงปัจจุบัน Ca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, aññāṇaṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญตามเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครรู้จะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsamānena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, te ve tattha karotāti santiko ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรเกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi me manappabhāvo vippasannamanāvilā. เราจะละเว้นต่างๆ คือจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammayodho kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้พาอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi pāpakaṃ vā tāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอะไรไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ pavattitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันวันเถิด Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ siddhipaccayadānaṃ dadantu saddhāya rakkhantu sadā viharatu hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Handa mayaṃ pattidānaṃ maggathāyo bārāmase. Yā devatā sannipatitā viharamāsine thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā pañca mahāvagga bhikkhavo sāmikā dānapatī upāsakā gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi aṇḍasambhavā saṃvihāro majjhattā atha kho bhavissati. Niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.
<coughs> Puññassidāmanikatassa yāmunakā hi katā me tassa ca bhāgiyakkhano honti sattānaṃ tappamānakā ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo diṭṭhā ve ca payadiṭṭhā vā aññe majjhattatte verayino sattā tatiritā lokasminti. Bhummā catuyonikā paccekacatuvokārasaṃsarantā bhavābhave ñātā ye pattidānamme anumodantu te samayacemaṃ na pajānantaṃ devatesaṃ vigacchantuṃ. Mayā jīvanā puññānaṃ anumodābhehena sabbe sattā sadā hontu te ravantu suvakkhaṃ jīvano khemaṃ paṭhamajjhapapupphotu te jasāmi majjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จะเป็นผู้เห็นบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแบบนี้ และบุญอื่นทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือสัตว์ คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิดใดๆ สี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดได้ทราบการสวดมนต์ของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงมีสุขเสมอเถิด และจงถึงอันเกษมเถิด ขอสวัสดิ์ความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งจิตอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดพยาพระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ